สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องแนวทางของพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดเนาะครับผมครับ เพิ่นกะห่างหายจาก เวทีหรือว่า ให้แนวทางประมาณเกือบ ปีเนาะพี่น้องเนาะพ่อศักดิ์กลับมาแล้วเด้อครับพี่น้องงวดว่างหันเพิ่นกะ ว่างเลขว่าให้วิ่งก็คือ1กับ7ครับเข้าที่7เนาะพี่น้องเนาะแต่พี่น้อง FC หลายท่านที่เป็นแฟนครับของพ่อศักดิ์ก็รู้ดีนะครับผมหน่วยคู่คี่ของพ่อกับเม่นกับแม่นเนาะพี่น้องเนาะครับ งวดว่าหันกับกอดข้อกันเลยเด้อครับผม ถ้าพิจารณาเบิ่งดีๆเนาะพี่น้องครับผม หน่วยคู่คี่ของเพิ่นนี่มันจะเป็นเลขเด่นไปในตัวได้เด้อครับผมครับงวดว่าหันก็ จับคู่กัน3773อยู่ครับผม ครับ สำหรับงวดวันที่1เมษายนครับพ่อศักดิ์กะ ให้มาแล้วเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเลข วิ่งเลขเด่นเลขจับคู่รวมถึงหน่วยคู่คี่บนล่างครับผมไป เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะงวดนี่ครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขกับพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดลูกหลานเก่ามาแชร์กะ ขอบพระคุณพ่อศักดิ์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลาน ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์และกันน้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของพ่อศักดิ์กันเลยครับ พ่อครับ
ครับฮัลโหลครับ
ลูกเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ โอ้ อากาศร้อนครับเนาะพ่อ
โอ้บ่วันร้อนครับฝนก็บ่ตกจักเทื่อ
<laughs> บ่เลยครับผมนี่
บ่
ร่มกับร่มร้อน
แห้งแล้งหลาย
<laughs> เสร็จไปนาอีกพอเดือนเมษาอีกครับผม
ครับ
ครับ โอ้สำหรับงวดว่างหันกัน เลข
โอ้ย
<laughs> เลขวิ่ง
ฝันก็ฝันจังได๋ก็ฝันมันกินข้าวบ่ได้กินข้าวฝันมันจะได้หรอก
<laughs> ครับ เอาก็ธรรมดาพอ
โอ้ มันเป็นเสียเรียกฝันเนาะ
ครับ
ไอ้เรียกที่พอว่างไว้มันก็1กับ7บ่ล่ะ
1กับ7ครับผม
พอดีก็ได้อัน ได้อันเลขมา
ครับ
ก่อนหวยจะออกมื้อนึงเนาะวันที่15ช่วงบ่ายๆมา
ครับผม
เขาว่าให้3มาจังได๋บ้างหั่น
อ๋อครับผม
เขาให้ 3
สามมาครับแม่นนี่ ครับ
ผมก็ว่าสิมันออกหลัก3บ่แต่เขาให้หลัก3มาเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเขาว่าอัน3มันสิเป็นบนเป็นหลักหรือเป็นท้ายจังซี่แหม
ครับ
พ่อก็เลยมาเปลี่ยนชื่อ31กับ37
อ๋อครับผมได้อยู่เนาะพ่อเนาะครับ
ครับ บ่ได้ซื้อ73
อ๋อบ่กลับพร้อม
ว่า
โอ้ <laughs> เสียดาย
ซื้อ 37กับ31นะพ่อก็ว่ามันต้องมาจังสี่วันดอก
ครับ
ครับ มันก็เลยพลาดไปเนาะต้องขอโทษที่เด้อ
ครับผม ครับ
อันนี้ฝันก็ได้
ครับ
บางเทีย แม่นบางเทียก็บ่แม่นเนาะ
ครับผมธรรมดาครับพ่อครับผม
มันเพิ่นเนาะ
แต่ว่า หน่วยคู่คี่นี่ก็ เบิ่งดีๆแล้วซ้ำว่าเป็นเลขเด่นเลยนะพ่อเนาะกอดข้อกัน ว่าหันกับ37ก็มีอยู่ในนี้อยู่ครับ
137เนาะเนาะ
ครับผมแม่น
ครับ
โอ้งวดว่างหันออกขี้ๆเลยนะพ่อ
ครับ
ครับ
บางหันคนก็ยังมาหลายแท้สะดอกเจ็ดหลายแท้สะดอกบ่ได้ก็เจ็ดเจ็ดเนาะ
แม่นอยู่ครับผมมาจนได้เนาะพ่อเนาะมาอีหลี
ครับ
กระแส7
แต่แท้เจ็ดมาแห้งอีหลีเพราะคันเจ็ดมาก็สิเลยซื้ออ้าวมันมา70ว่าซั่นดอก
ครับ 70พร้อมพอที่ลูกมักอีหลีก็70ครับ
ครับครับ
ไป73จอย
ครับ
ครับเอามาตามต่อเบิ่งเลขเด่นเลขดังของพ่อคือเก่าเด้อครับผม
ครับ
ครับ
อันงวดนี้เด้อ
ครับผม
ให้5กับ9
5กับ9ครับผม
5กับ9เด้อครับ
ครับ
งวดนี้
5กับ9ต้องมีให้เห็น
ครับ ครับ
2ตัวบนล่าง
5กับ9แหละครับ
ครับพ่อ จับคู่ป่ะครับผม
เอาสิล่องเบิ่ง
ครับ
เอา05
05
15
15
85
85
95
95
ครับ
ครับผมสี่หาง ครับ
ครับ อันมันนี่ก็จะกลับเอาน้ำเนี่ย
ครับผม
อาจ จะเป็นหลักห้าหรือหลักเก้าก็ได้
<laughs> ครับผมกลับด้วยเด้อครับผม
บางหันมันบ่เป็นเจ็ดมันบ่เป็นท้ายเนาะ
ครับ
มันเป็นไปเลยบางหัน เอาวันนี้หน่วยคู่ขี้เนาะ
ครับพ่อหน่วยคู่คี่
คู่ก่อนคู่ก็คือ026
026ครับผม
แล้วก็ ขี้เนาะวันนี้
ครับ
ขี้ก็คือ159
159ครับ
ครับ
หน่วยคู่คี่ เลข เลข6ตัวครับพี่น้องนะถ้าร่วมจับวินแล้วครับ แต่ว่าก็ลองเบิ่งครับผม
ครับ
เด็กเด่นพอมาหากับเก่า
ครับ
หน่วยคู่คี่ก็ติดอยู่ครับผม
ครับ เพราะว่าตามสูตรคำนวณก็ได้เท่านี้เพราะว่า คนผมเห็น FC พวกไอ้แอดมินทั้งหลายโดยไอ้เสียอาจารย์ทั้งหลายก็ให้คือหากับเก่านี่ละหลายวันเข้าไป
อืม ครับ
แต่ที่ว่าลอกเลียนแบบเขาก็บ่แม่นมันเพราะว่ามันเฮ็ด ได้มา
ครับผม
ครับมันสูตร
สูตรได้มากสิครับ
ครับสูตรมาจังซี่เนาะ
เผลอๆหาสิดังคือ7บางหันที่พอนี่
ครับ หากับเข้าก็ใส่เลขไอ้คู่ขี้นั่นละ
ครับผม
มันสูงกี่ตัวดอกยะหัน
อ๋อ
หายเด้หันเป็นละเก่ามันสูงมีกี่ตัวดอกยะหัน
ครับ
ครับ
จับใส่คู่คี่นี่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ
ได้มันใส่กะ เอาใส่หากับเก่าเนี่ยแหละครับ
ครับ ว่างหันกับสามมาเนาะพอเนาะ
ครับมันก็ว่าได้ซื้อยากได้แหละเนาะเขาให้3มาแล้วก็13ก็ต้องซื้อ31แล้วก็37 73มันเท่านั้นไม่มี4ตัวเท่านั้นถูกไหมมี3ตัวเท่านั้น13มันบอกก็เรียกบ่ต้องซื้อแหม
ครับ
โอ้ยมาคิดว่าใช่ไหม
13นี่บอกเทียเนาะพอ
งวดก้อนคือกันงวดก้อนกับเขาก็ผมก็ให้6กับ2มันบ่ขนาด
ครับ
พอดีเขาหามาแต่นี่วันนี้ หามาก็ซื้อ56 52 25 65มันก็4ตัวก็ถึกแล้วไหมบนหลักเป็นวัฒนะ
เมียนครับผม
ครับมันหาได้ยังกันเนาะ
ครับ นี่ก็เด่นหากับเก่าเด้อครับพี่น้องครับ ลองเบิ่ง
พวกมักแลนมึงเลยครับหรือก็รวดได้รวดละ
ครับ
พวกมักเงยมักแลนเนาะ
แม่นอยู่ครับผม
ทุนหลายไหม
ต้องใส่ทุนหลาย ถ้าจับคู่ดีกว่าพอครับผม
เออ
เอา กัดฝันนี่ฝันไปพอครับผม
ว่าฝัน
อ๋อ <laughs> ต้องรอให้มีคนมาเขียนให้คือยังตอนนั้นว่าพอ36ไหมครับผม
ครับอันนั้นมันฝันอยู่นั่นไง
จำได้
อันนี้ มันคือคักคือดีสักหรอว่า
ครับ เอาจังใดก็สิรอ อันจักวันที่31 30อยู่พอครับผม
เพื่อจะได้มีมาอยู่
แม่นๆครับผม
กัดไข่พวกตัวเดียวมาเอาไปใช้ตัวนี้ละ
เอา ครับ ลองเบิ่งเนาะพอเนาะเพื่อจะคือยังงวด2งวดที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับ
เอาลูกก็สิรบกวนพ่อศักดิ์ส่ำนี้เด้อครับผม ครับรักษาสุขภาพเด้อครับพ่ออากาศก็ร้อน
ครับ โอ้ยอากาศร้อนละ
ครับผม ครับพ่อสวัสดีครับขอบพระคุณพ่อครับผม
ครับ
เอาครับพี่น้องเลขเด่นของพ่อครับบ่ควรผ่านเด้อครับผม5กับ9ครับ5กับ9เป็นเลข เด่นเลขวิ่งนี่แหละครับพี่น้องเนาะครับ ส่วนเลข2ตัวพอจับให้มี4หางครับผมมี ติดหามาเลยครับพี่น้อง0 5 1 5 8 5 9 5ครับผมครับ หน่วยคู่คี่บนล่างครับ คู่026ครับ คี่159ครับพี่น้องเนาะครับ เพื่ออาจจะกอดข้อกันอยู่ในนี่แหละครับผม ครับ ถ่ายคลิปนี้ก็มาแชร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับผม1 เมษายน 66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ